วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยประมง สร้างเกษตรกร ผู้ประกอบการภาคการเกษตร และคนทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรมากมาย ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาแห่งนี้ มีลูกศิษย์ที่เป็นเพชรเม็ดงามทำเรื่องการประมงทำเรื่องฟาร์มปลาเป็นการเฉพาะ เขาเอาปลาบึกกับปลาสวายมารวมกัน ได้เป็นบิ๊กบึก เนื้อดีไขมันน้อย เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ น่าสนใจมาก เชิญรับชมเรื่องราวของเขาครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สัปดาห์นี้มู่อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาค่ะ อยู่กับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรรุ่นที่ สิบสี่ คุณบุญทรงมุนีแนม เจ้าของฟาร์มปลาค่ะ โดยเฉพาะปลาสวาย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องปลาสวายเนี่ยต้องถามคุณบุญทรง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณบุญทรงกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณบุญทรง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเลอบุญทรงมุนีแนมนะครับเป็นศิษย์เก่าของเกษตรสงขลาสมัยเล็กๆเนี่ยเห็นกุ้งเห็นปลาอะไรเนี่ยเยอะมากนะครับที่ไปอยู่ปากแม่น้ำก็ยังคุยว่าเอ้ยเราทำยังไงว่าถ้าเราได้เพาะ
ค่ะ
กุ้งเป็นเพาะปลาเป็นเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการได้ในที่สุดก็มาเลือกเรียนเกษตรสงขลา
เลือกเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
ตอนแรกเขามีสัตวบาล
ค่ะ
ผมก็เลือกเรียนเรือสัตวบาลเพราะเห็นว่ามันตรงกับที่บ้านว่าเราเลี้ยง
หมู
หมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาองค์ความรู้ที่ได้จากเรียนวิทยาลัยไปช่วยงานที่บ้าน
ที่บ้าน
แล้วจบเรียนแล้วเนี่ยมาเปิดฟาร์มปลาเลยหรือเปล่าคะ
จบแล้วตอนนั้นผมไปเรียนต่อเรือปวสนะครับที่ไทรใหญ่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
ไทรใหญ่นครศรีธรรมราชนี่ก็ไปเรียนสัตวบาลอีก
ค่ะ
นะครับก็คือไปต่อยอดก็ในที่สุดนะครับ หลังจากจบปวสก็ไปต่อพระจอมเกล้าลาดกระบังก็ไปลงการผลิตสัตว์นะครับและคณะเกษตรพระจอมเกล้าลาดกระบัง เราไปเห็นอาจารย์ในเกษตรเขาเพาะกุ้งนะครับก็ไปสมัครเป็นศิษย์เขา
แล้วเหตุใดถึงตัดสินใจถึงจะเลือกเลี้ยงฟาร์มปลา
อยู่ปีสามสิบสี่น้ำท่วมหาดใหญ่ ก็บ้านผมอะไรก็น้ำท่วมผมก็ไปลาเท่าแก่บอกเท่าแก่
อืม
ผมน้ำท่วมหมดเลยแล้วที่บ้านไม่มีเหลือก็
กลับบ้าน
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 ค่ะ
ก็มาเริ่มเริ่ม
ทำเป็นของตัวเอง
ทำเป็นของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเราก็เริ่มเพาะดุกรัสเซียซึ่งตอนแรกเราไม่มีพ่อแม่ปลานะครับเราก็สั่ง ปลาตุ้มปลาที่เกิดสามวันนะ
ทำไมเริ่มต้นสตาร์ทที่ปลาดุกคะรัสเซีย
ปลาดุกตอนนั้นดุกรัสเซียเขาเริ่มดังนะเพราะปลาตุ้มเนี่ยตัวละยี่สิบห้าสตังค์ เกิดโอ้วันละสามแสนสองแสนสามแสนทุกวันนะนะ
ค่ะ
คือเราเพาะวันหนึ่งหลายร้อยกิโล เพราะเพาะปลาเยอะเสร็จก็เลยเอาเอาตัวที่ดังก่อน ดังก็เอาเริ่มปลาดุก ปลาดุกก็คน เราก็ส่งพัทลุงสงขลาอะไรเนี่ยก็พอดุกรัสเซียแล้วก็มาเริ่มทำดุกบิ๊กอุยนะครับเริ่มทำดุกเรือบิ๊กอุยซึ่งตอนนั้นจะเห็นว่าตลาดดีมากเราขายปลาสมมติว่าตัวละบาทสามแสนตัวก็ได้สามแสนบาทก็
ดีขึ้นตามลำดับ
ดีขึ้นตามลำดับ
เอ่อฟาร์มปลาคุณบุญทรงเนี่ยแตกต่างจากฟาร์มปลาที่อื่นยังไงแล้วมีพันธุ์ปลาอะไรบ้างคะ
ที่ฟาร์มผมนะครับที่พันธุ์ปลาที่เด่นๆก็คือบิ๊กหวาย
ค่ะ
บิ๊กหวายก็คือ ไอ้ลูกผสมสวายกับปลาบึกเราเอาลูกรุ่นที่สอง มาเป็นต้นสายพันธุ์ นะครับ เอฟ สอง เขาเรียกรุ่น เอฟ สอง ความดีของรุ่น เอฟ สอง เนี่ยที่เอามาเป็นสายพันธุ์เนี่ยคือถ้าสวายเนี่ยมันมีข้อด้อยว่าจะมีกลิ่นคาวแล้วก็มีน้ำมันเยอะ แต่อันนี้พอเป็นบิ๊กหวายเนี่ยมันก็เหมือนปลาบึกว่าเนื้อมันจะแน่น มันจะน้อยหนังจะหนา ซึ่งข้อดีอันเนี้ย ก็มาอยู่ใน บิ๊กหวายที่เราทำนะครับมันก็มีข้อดี เยอะขึ้นเป็นที่ยอมรับนะครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยฟาร์มพี่เนี่ยเอ่อมีเลี้ยงปลาอะไรบ้างมีจำนวนเท่าไหร่แล้วส่งออกไปเท่าไหร่
ตอนนี้ที่เลี้ยงก็เป็นพวกพ่อแม่ปลานะครับที่ฟาร์มนั้นเป็นพ่อเป็นพ่อแม่พันธุ์พวกสวายพวกปลานิลปลาจระเม็ดนะครับแล้วก็เราก็เพาะลูกลูกเสร็จก็ส่งให้กับผู้เลี้ยงจะเห็นว่าลูกปลาดุกนี่เราก็ส่งเยอะ
ค่ะ
นะครับ
อยากให้พี่บุญทรงพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เรียนวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างคะ
ภาคภูมิใจที่ได้เรียนเกษตรนะครับจะเห็นว่าวันนี้เราได้สร้างธุรกิจมาก็จากการเริ่มต้นที่เรียนเกษตรสงขลาณเวลานี้เราก็โตในรูปแบบเรือธุรกิจนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเรานั้นก็อยากจะทำเป็นจุดศูนย์รวมภาคเกษตรให้ได้
ค่ะ
นะไม่ทั้งทั้งกุ้งทั้งปลาต่อไปเนี่ยเราจะต้องเอาการตลาดนำการผลิตนะเราจะต้องเช็คเป้าหมายให้ได้ในเราอยู่ใกล้ชายแดนอย่างเนี้ยเอ่อต่างประเทศเขาต้องการอะไรไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงแล้วไปหาตลาด
ค่ะ
เราต้องเช็คการตลาดก่อนนะครับอันนี้จะขอฝากถึงน้องๆทุกคนที่จะเรียนเกษตร
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีราได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ